สวัสดีครับ นี่คือการสำรวจข้อมูลนะครับสำหรับเอ่อชาวราศีธนู ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราจะมาเจาะลึกกันผ่านคำทำนายไพ่ยิปซี สี่ ใบ ซึ่งมาจากบทความไพ่ยิปซีราศีธนูกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผจญภัยสู่ความอุดมสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ
เป้าหมายเราก็คือจะมาสกัดแก่นสำคัญกัน พลังงานหลักคำแนะนำแล้วก็ภาพรวมให้มันชัดเจนที่สุดนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไพ่ใบแรกเลยที่เป็นพลังงานหลักของเดือนนี้นะครับ คือ The Fool ครับ ไพ่คนโง่
ค่ะ The Fool
ก็บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่เลย การประจนภัยแบบ เอ่อ ไม่กลัวอะไร
ใช่ค่ะ
เหมือนพร้อมจะกระโดดออกจาก comfort zone เลยนะครับ ปล่อยใจไปกับสิ่งที่ไม่รู้
อืม ใช่เลยค่ะ ไพ่ใบนี้มันสะท้อนจิตวิญญาณที่แบบรักอิสระชอบเรียนรู้ ซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของชาวราศีธนูมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือมันอาจจะต้องระวังนิดหนึ่ง
ครับ
พลังงานแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจหรือการกระทำที่เอ่อยังไม่ได้คิดหน้าคิดหลังดีพอ
อ๋อ
เหมือนกับว่าก้าวไปถึงความตื่นเต้นนำอะไรแบบนั้นนะคะ
น่าสนใจครับ แล้วพอแบบเริ่มก้าวออกไปแล้วสถานการณ์รอบๆตัวเลยครับ เป็นยังไง ไพ่ใบที่ สอง คือ The Moon ไพ่พระจันทร์
ค่ะ The Moon
ซึ่งฟังดูเหมือนเส้นทางข้างหน้าอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ มีความรู้สึกซับซ้อน
ใช่ค่ะ
หรือเหมือนมีหมอกควันบางอย่างบังอยู่ แบบนั้นหรือเปล่าครับ อาจจะมีความไม่แน่นอน ความกลัว
ถูกต้องเลยค่ะ The Moon นี่ชวนให้เรามองลึกลงไปในเอ่อจิตใต้สำนึกของเราเอง ในสถานการณ์ที่ข้อมูลอาจจะไม่ครบ หรือมีความสับสนมากๆ เนี่ย การพึ่งพาสัญชาตญาณตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันไพ่ใบนี้ก็เตือนเหมือนกันนะ ว่าอย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่เห็นหรือที่รู้สึกทันที
อืม
มันอาจจะมีภาพลวงตาหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ค่ะ การใช้สัญชาตญาณท่ามกลางความไม่ชัดเจนเนี่ย เลยเป็นความท้าทายเหมือนกัน
โห พอเจอทั้งพลังอยากเริ่มแบบ The Fool แต่ก็มีความไม่แน่นอนแบบ The Moon แล้วคำแนะนำคืออะไรล่ะครับ ตรงนี้ผมว่าเอ่อเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะ เพราะได้ไพ่ The Emperor ครับ ไพ่จักรพรรดิ
ค่ะ The Emperor
ซึ่งมันดูจะตรงข้ามกับความอิสระความสับสนเมื่อกี้เลยนะครับ มันคือความเป็นผู้นำ การควบคุม การจัดการอย่างเป็นระบบ
ใช่ค่ะ เป็นจุดที่อืมน่าสนใจมากค่ะ การที่ The Emperor ปรากฏขึ้นมาเป็นคำแนะนำเนี่ย มันชี้ให้เห็นว่ากุญแจสำคัญในการรับมือกับเดือนนี้ คือการนำโครงสร้างค่ะ
โครงสร้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ความเป็นระบบเข้ามาใช้ ไม่ใช่เพื่อจำกัดอิสรภาพของ The Fool นะคะ แต่เพื่อเป็นเหมือนหางเสือนะ
อ๋อ เหมือนคอยคุมทิศทาง
ใช่ค่ะนำทางเรือที่กำลังล่องไปในทะเลหมอกของ The Moon นั่นแหละค่ะ คือใช้ระเบียบวินัย ความสามารถในการจัดการ มาควบคุมสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน แล้วก็กำกับพลังงานที่อาจจะแบบว่ากระจัดกระจายของการเริ่มต้นใหม่ให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้ให้หยุดฝัน แต่ให้วางแผนเพื่อทำฝันนั้นให้เป็นจริง ท่ามกลางความไม่แน่นอน
ใช่เลยค่ะ
เหมือนกับว่าถึงจะรักอิสระแค่ไหนแบบสไตล์ราศีธนูเลย แต่ตอนนี้ต้องรู้จักใช้โครงสร้าง ใช้กฎเกณฑ์มาช่วยนำทาง
ถูกต้องค่ะ เป็นการตั้งสมดุลที่ท้าทายนะคะ แต่ก็จำเป็น คำถามสำคัญก็คือ จะนำความเป็นระบบของ Emperor มาใช้ควบคุมพลังอยากลองของ Fool แล้วก็นำทางฝ่าความสับสนของ Moon ได้ยังไง โดยที่ไม่รู้สึกอึดอัด อันนี้คือศิลปะในการบริหารจัดการพลังงานที่ต่างกันนี้เลยค่ะ
ครับผม แล้วบทสรุปของการเดินทางครั้งนี้เป็นยังไงครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือ The Empress นะครับ ไพ่จักรพรรดินี
ค่ะ The Empress
ซึ่งเป็นภาพของความอุดมสมบูรณ์ การเติบโต งอกเงย ความคิดสร้างสรรค์
ถือเป็นบทสรุปที่เอ่อสวยงามนะคะ การเดินทางที่เริ่มด้วยความกล้าหาญมาก ๆ ของ Fool ผ่านความคลุมเครือของ Moon โดยอาศัยความเป็นผู้นำการจัดการของ Emperor เนี่ย สุดท้ายแล้วมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม
ครับ
คือความอุดมสมบูรณ์ ความสุข การเติบโตของ The Empress ค่ะ โดยรวมแล้วจากข้อมูลที่ได้มาเขาให้ภาพรวมความสำเร็จความราบรื่นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ฟังดูดีไว้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามองเจาะจงลงไปในด้านต่างๆ บ้างล่ะครับ เช่น การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ หรือการเดินทาง ภาพรวมก็น่าจะสอดคล้องกันไหมครับ คือมีเกณฑ์เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
มีความคิดริเริ่มใหม่ๆ เรื่องงาน เรื่องเงิน แต่ก็ต้องอาศัยการวางแผนจัดการคือ The Emperor
ถูกต้องค่ะ
เพื่อให้ผ่านช่วงที่ไม่ชัดเจนของ The Moon ไปให้ได้
ใช่ค่ะ ส่วนความรักก็อาจจะต้องการความมั่นคงมากขึ้น สุขภาพกายดีนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องระวังความเครียดทางใจนิดหนึ่ง
อ๋อครับ
ส่วนโชคลาภก็จะมาจากการกล้าเปิดรับโอกาสใหม่ ๆ ค่ะ อันนี้พลังของ The Fool เลย การเดินทางก็น่าจะนำประสบการณ์ดีๆ มาให้นะคะ
ครับผม
ข้อควรระวังที่สำคัญก็ยังคงเป็นการตัดสินใจที่อาจจะเร็วไปนิดนึง โดยที่ยังไม่ได้ไตร่ตรองดีพอ อันนี้คือพลัง Fool ที่อาจจะขาด Emperor ควบคุมนะคะ
ครับ
แล้วก็ความวิตกกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นจากความไม่แน่นอนของ The Moon เพราะฉะนั้นควรใช้สัญชาตญาณควบคู่ไปกับเหตุผล แล้วก็การวางแผนที่เป็นระบบค่ะ
สรุปคำแนะนำสำคัญก็คือกล้าที่จะเริ่มนะครับ แต่ต้องฟังเสียงหัวใจ ใช้สัญชาตญาณนำทาง ควบคู่ไปกับการวางแผนและควบคุมสถานการณ์ แล้วก็มุ่งสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้น
ค่ะ
แหล่งข้อมูลเขามีแนะนำอัญมณีด้วยนะครับ
อ๋อ มีด้วยเหรอคะ
ครับ มี Amethyst เขาบอกว่าช่วยเสริมสัญชาตญาณ อันนี้น่าจะช่วยรับมือ The Moon
อ๋อ ค่ะค่ะ
หินตาเสือเพิ่มความกล้าหาญความมั่นคง อันนี้น่าจะสนับสนุน The Fool กับ Emperor
อืม น่าสนใจค่ะ
และหยกครับ ช่วยดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็เสริม The Empress โดยตรงเลย
ก็เป็นเหมือนเครื่องมือเชิงสัญลักษณ์นะคะ ที่ช่วยเสริมพลังงานตามแนวทางของไพ่ได้ดีเลยค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เหมือนจะบอกว่ากรกฎาคมนี้เป็นเดือนแห่งการผจญภัยครั้งใหม่จริง ๆสำหรับผู้ที่ติดตามแนวโน้มของชาวราศีธนูนะครับ ที่ต้องอาศัยทั้งความกล้า สัญชาตญาณ แล้วก็เอ่อวินัยในการจัดการ
ค่ะ ความสมดุล
เพื่อนำทางความไม่แน่นอนไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในที่สุด
และก็มีคำถามสำคัญทิ้งท้ายจากแหล่งข้อมูลด้วยค่ะ เพื่อให้ลองนำไปคบคิดต่อยอดกันเองนะคะ
ครับผมคำถามนั้นคืออะไรครับ
คำถามคือ จะใช้ความกล้าหาญในการเริ่มต้นใหม่ เพื่อเปลี่ยนความไม่แน่นอน ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ได้อย่างไร
โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับสำหรับการเดินทางในเดือนนี้จริง ๆ ครับ